สวัสดีสมาชิกครับ มีกระบะทำเงินทำงานมาฝากครับ กระบะตู้ทึบ Mitsubishi Triton นะครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันหก ตัวนี้เครื่อง สองพันห้า ดีเซลเทอร์โบครับ รถพร้อมใช้เอาไปทำเงินทำงานได้เลยครับ วิ่งขนส่งร่วมได้เลยครับ ใครที่กำลังหาตู้ทึบไว้ใช้ทำงานทำงานนะครับ มาชมตัวนี้นะครับ สภาพงามๆหนึ่งในร้อยไมล์แท้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสวยๆ สมบูรณ์เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ ใช้งานได้ยาวๆ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ กับการลงทุนสำหรับคันนี้ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้องการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถสวยรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับดีเซลเทอร์โบทนทานแรงใช้งานได้คุ้มค่าแน่นอนนะครับไปชมเช็คดูรถนะครับ อยู่ที่คลองเจ็ดปทุมธานีนะครับคลองเจ็ดปทุมธานี หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับราคานี้คุ้มหรือไม่สมาชิกต้องตัดสินใจนะครับ แต่ที่แน่นอนบอกเลยว่าสวยเหมาะสำหรับการลงทุนเอาไปทำเงินทำงานต่อยอดสร้างอาชีพได้เลยครับ สมาชิกท่านใดกำลังหารถตู้ทึบนะครับ วิ่งร่วมขนส่งคันนี้ใช้งานได้เลยครับ เป็นกระบะตู้ทึบเป็นแคปนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เอาไว้ทำเงินได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันหก ครับ รถสวยสภาพแจ่มๆ มาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถทำเงินนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทย บริการจัดส่งได้ทั่วไทย แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งครับ จองได้ทันทีครับ รับรองว่าได้รถแน่นอน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆ ยางดอกเต็ม รับประกันว่าได้รถแน่นอนนะครับ จองได้เลย จองได้เลย จองแล้วไม่ได้รถ มาเก็บเงินคืนที่แอดมินนะครับ ผมให้สองเท่าเลยครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ กล้าการันตีกล้านำส่งต่อถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับ บอกเลยครับ คุ้มมากๆนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ ตู้ก็ไม่ต้องตีเองแล้ว และราคาก็แบบว่าแจ่มจริงๆนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสวยๆสภาพแจ่มๆ เอาไปใช้ทำเงินทำงานได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ รถสวยสมบูรณ์นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหานะครับ ลองชมและคำนวณดูได้นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับสมาชิกที่ทำงานด้านขับขนส่งร่วม เช่น ส่ง เอกสารส่งของนะครับ ของ เคอรี่บ้างนะครับ หรือว่า เจ เอ็น ที หรือไม่ก็แฟลตนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะมากๆนะครับ ใครอยากมีรถเอาไปทำเงินนะครับ คันนี้ได้แน่นอนนะครับ และเป็นดีเซลเทอร์โบ ทนแรงใช้งานได้คุ้มค่าแน่นอน ขอบพระคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ น้องคนนี้ก็คัดรถสวยเช็ครถดี ส่งต่อรถอย่างมีคุณภาพนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการนำรถมาลงในช่องนะครับกราบขอบพระคุณ ขอให้คันนี้ขายได้ไวๆครับ เพราะว่าสวยจริงๆครับใครที่หานะครับ ไม่ต้องไปคัดเองเช็คเอง เราคัดให้เราเช็คให้เรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกเตรียมเงินและงบประมาณนะครับ ชอบแบบไหนจัดแบบนั้น